สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางรัสเซียนะครับ ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ 3 มกราคมนะครับ ก็หลังจากหยุดมายาวนะครับ ก็มาเริ่มกันรอบแรก ของแต่ละหุ้นนะครับ รัสเซียอังกฤษเยอรมันดาวโจนส์นะครับ รอบแรกเบาๆไปก่อนแล้วกันเนาะหุ้นหลักๆ วันนี้เด่นยังไม่มานะครับ มีไต้หวันเด่นมา กว่าจะเจาะนู่นฮานอยพิเศษฮานอยปกติเลยนะครับ สำหรับหุ้นนอกเบาๆหน่อยแล้วกันนะครับเบาๆไปก่อนแล้วกัน รัสเซียค่ำคืนนี้เปิดที่บวกครับ 79264 นะครับ 79264 ถ้าชอบ กดติดตามไว้ครับ และถ้ามีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ รัสเซียวันนี้จับที่บวกนะครับเด่นสุด 8 ครับ ถ้า 8 จะมากับ 0 0 ก็มากับ 8 นะครับเด่นสุด 8 ครับเด่นสุด 8 0880 นี่หน้ามีหน้ามาผมขอดูแป๊บนะครับ โอเคครับเด่นสุด 8 นะครับ 8 ชอบ 8 เล่น 8 ชอบ 0 เล่น 0 ผมว่าทั้ง 8 ทั้ง 0 หน้ามาครับมโนไว้ก่อนครับ 28 00 3810 วันนี้รู้สึกจะไม่ค่อยหนาวแล้ววันนี้ 4820 ปกติจะหนาวแล้ว 6 1 ทุ่มเนี่ยเริ่มหนาวแล้ว มาศูนย์เข้าไปครับ คืนนี้ต้องบอลกินตายต้องตื่นมาดูบอลตี 2:30ก็3ตัวนะครับ028 038 048 ตอง0 0 1 0 0 1 1 0 2 0 0 2 2ครับ รัสเซียได้แนวนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับเดี๋ยวเจอกันทีในหุ้นต่อไปครับสวัสดีครับ